หมวกกันน็อค SENSHO มาพร้อมสีสันโดนใจลวดลายสะดุดตา สวัสดีครับ ผมป่านกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการช่างหารีวิว อี พี สี่ วันนี้เราจะมารีวิวหมวกกันน็อกแบรนด์ SENSHO มีทั้งหมด หก ลวดลายด้วยกันนะครับ โดยทั้ง หก ลายนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท โดยในราคา สองพันห้าร้อย บาท ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากกับฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นการรองรับการติดตั้งระบบบลูทูธ โดยตัวหมวกกันน็อกมีการออกแบบให้สามารถติดตั้งได้เลย ไม่ต้องแบบดัดแปลงแก้ไขตัวหมวกกันน็อกแต่อย่างใด มีรูใส่ได้เลยซ้ายขวา แล้วก็ตัวบลูทูธก็เหน็บข้างใช้งานง่ายๆเลย ถ้าจะติดตั้งระบบบลูทูธ ต่อมาตัวนวมสามารถถอดซักได้สองชิ้น มันแกะไม่ยากเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย
ก็คือมันเป็นชิ้นซ้ายชิ้นขวา มันเป็นเป๊กสามเป๊กเท่านั้นเนี่ยออกแล้วหนึ่งชิ้น แล้วก็ชิ้นที่สอง หลุดแล้วเท่านี้เอง
ส่วน ด้านหลังอ่ะก็คือมันมีเป๊กให้เหมือนกันอ่ะแต่แกะไม่ได้ อันนี้ถ้าอยากทำความสะอาดก็ต้องไปซื้อสเปรย์อะไรพวกนี้มาทำความสะอาด ในส่วนของชิวหน้าเป็นแบบประหลอด ก็ไม่ต้องกังวลว่าขับขี่กลางคืนจะเห็นชัดไม่ชัดก็คือทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเห็นชัดแน่นอน แล้วก็มีอีกหนึ่งลูกเล่นก็คือตัวล็อกชิวมาให้ใช้งาน หากใครขับแรงแล้วชิวเปิดก็แค่กดล็อกก็ไม่เปิดละเท่านั้นเองก็ถือเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ซื้อหมวก SENSHO ไปใช้งานช่องระบายอากาศของหมวกตัวนี้ก็จะมีสามจุดด้วยกันก็คือตรงคางแล้วก็เหนือหัวที่สามารถเปิดปิดได้สองจุดนี้คือตรงคางกับตรงเหนือหัวตรงนี้เปิดปิดได้แล้วก็มีข้างบน อีกอันหนึ่งช่วยในเรื่องระบายความร้อนให้อากาศถ่ายเทสายรัดคางก็ใช้เป็นแบบ ดี ดี Ring แล้วก็มีระบบ อี คิว อาร์ เอส หรือก็เรียกกันภาษาไทยก็ระบบปลดล็อกฉุกเฉินมาให้ใช้งานเวลาเกิดอุบัติเหตุก็คือไม่สามารถถอดหมวกกันน็อกออกได้แบบปกติก็คือจะใช้การตัดสายแดงๆอันเนี้ย ออกแล้วก็ค่อยๆขยับขยับออกสำหรับตัวพลาสติกเป็นวัสดุ เอ บี เอส ก็เป็นมาตรฐานของหมวกกันน็อกอยู่แล้วซึ่งมันผ่านการรับรองมอกของประเทศไทยสำหรับน้ำหนัก ของหมวกทั้งหกรุ่นเนี้ยนะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กรัมทั้งหมดเนี้ยในราคา สองพันห้าร้อย บาทเพียงเท่านั้น สามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าเว็บไซต์ Motofiix หรือจะมาทางหน้าร้านก็ได้นะครับสุดท้ายนี้ขอฝากช่องทางออนไลน์ของเราด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ